ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ตั้งอยู่ในเขตการปกครองของบ้านสระกำแพงใหญ่หมู่ที่ 1 ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ การเดินทางเข้าสู่โบราณสถาน หากเริ่มจากที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัย สามารถเดินทางโดยรถยนต์ตามทางหลวงหมายเลข 226 ไปทางจังหวัดสุรินทร์ เป็นระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ถึงบ้านสระกำแพงใหญ่ เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ 300 เมตร ก็ถึงตัวปราสาท ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดสระกำแพงใหญ่ ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ศรีพฤกเทศวร เป็นเทวาลัยเขมรในพื้นที่แถบลำน้ำมูล ที่อาจจะมีลำดับความสำคัญรองลงมาจากปราสาทเขาพระวิหาร ศรีสิขรีสวน เนื่องจากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้โปรดให้เก็บจารึกใบลานที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ราชวงศ์กัมพูชา รวมทั้งประวัติของพระองค์เอง บันทึกเกี่ยวกับองค์กรราชการต่างๆ ไว้ที่ปราสาทเขาพระวิหาร และปราสาทสระกำแพงใหญ่ ลักษณะแผนผังปราสาทสระกำแพงใหญ่ ประกอบด้วยระเบียงคดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 49 เมตร ยาว 67 เมตร ล้อมรอบกลุ่มปราสาทอิฐและบรรณาลัย รวมทั้งหมด 6 หลัง กลุ่มปราสาทประธานซึ่งอยู่ตรงกลาง เป็นปราสาทอิฐสามหลัง ตั้งเรียงอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน ตามแนวแกนทิศเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยปราสาทองค์กลางตั้งอยู่ในแนวตรงกับซุ้มโคปุระของระเบียงคดด้านทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตก ถัดจากปราสาทอิฐองค์ทิศใต้ไปทางทิศตะวันตกราว 8 เมตร มีปราสาทอิฐหนึ่งหลัง รูปแบบเดียวกับกลุ่มปราสาทประธาน และหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าของกลุ่มปราสาทประธานมีอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบรรณาลัย ก่อด้วยอิฐจำนวนสองหลัง ตั้งเยื้องไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงใต้ ห่างจากปราสาทไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 85 เมตร มีบารายหรือสระน้ำขนาดใหญ่ ขนาดกว้างประมาณ 160 เมตร ยาว 320 เมตร ชื่อว่าสระกำแพง ซึ่งเคยมีร่องรอยของถนนปูด้วยศิลาแลงทอดมาเชื่อมกับบริเวณตัวปราสาทสระกำแพงใหญ่ด้วย ศาสนสถานที่มีลักษณะเป็นปราสาทอิฐจำนวน3หลังบนฐานเดียวกัน เช่นเดียวกับปราสาทสระกำแพงใหญ่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษนั้น ได้พบตลอดแนวห้วยสำราญจากทิศเหนือจดใต้ ได้แก่ปราสาทกู่สมบูรณ์ ปราสาทบ้านปราสาท ปราสาทปรางกู่ และปราสาทภูฝ้าย นอกจากนั้นยังพบกระจายทั่วไปตามแนวลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูลแม่น้ำชี คือลำนางรอง ห้วยทับทัน ลำโดมใหญ่ ลำจักราช ลำเสียว ลำน้ำชี ห้วยเสนง ปราสาทสระกำแพงใหญ่มีรูปแบบทางสถาปัตยกรรม ที่จัดได้ว่ามีความโดดเด่นไม่แพ้ปราสาทอื่น ทั้งการจัดวางรูปแบบแผนผังของอาคารทั้งหมด ซึ่งรวมทั้งบรรณาลัย ระเบียงคด ตลอดจนการแกะสลักลวดลายบนหน้าบันและทับหลัง ประดับที่มีความงดงามอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเนื้อหาเรื่องราวของภาพที่ช่างได้เลือกสรรมานั้นน่าสนใจมาก ถ้าหากมีเวลาก็ลองแวะมาเที่ยวมาชมได้ที่ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ บ้านสระกำแพงใหญ่ ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ท้ายที่สุดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ